สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การพยากรณ์ดวงรายสัปดาห์นะครับ การตรวจดวงชะตากับผมครับ AjarnJoe ณภัทรนะครับ ที่ปรึกษาชีวิตและฮวงจุ้ยครับ จาก fanpage ดูดวงฮวงจุ้ยเบอร์มงคลนะครับ ทักทายกับ fanpage ทุกท่านครับ ขอต้อนรับนะครับเข้าสู่การพยากรณ์ดวงรายสัปดาห์ครับ ทุกวันศุกร์ครับเรา มาเจอเจอกันครับ มากันตามนัดเป็นประจำนะครับ ในการพยากรณ์ดวงรายสัปดาห์นะครับ เราจะพยากรณ์ดวงกันนะครับ ตั้งแต่วันจันทร์ที่จะถึงนี้นะครับ จนถึงวันอาทิตย์วันจันทร์วันที่เท่าไหร่เอ่ย วันที่เก้า ถึงวันที่สิบห้านะครับคำพยากรณ์เริ่มตั้งแต่วันที่เก้าถึงวันที่สิบห้ามกราคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าครับ ของคนที่เกิดตั้งแต่วันอาทิตย์ถึงวันจันทร์ครับรวมถึงใครที่อยากจะถามเรื่องดวงชะตานะครับ แบบส่วนตัวนะครับก็ส่งข้อความเข้ามาได้ครับระบุ วันเดือนปีเกิดนะครับจังหวัดที่ท่านอยู่นะครับพร้อมคำถามที่ท่านอยากจะทราบนะครับ ที่สำคัญระบุมาด้วยนะครับว่าท่านได้กดแชร์นะครับแชร์คลิปนี้แชร์ไลน์นี้เรียบร้อยนะครับผมเองก็จะทำนายดวงนะครับ ตามที่ท่านอยากจะทราบเลยครับอยากจะทราบเรื่องอะไรก็พิมพ์คำถามเข้ามาแล้วกันนะครับ เอาละฮะเรามาเริ่มต้นนะครับ ดูดวงกันดีกว่านะครับ ใครที่เห็นการไลฟ์ครั้งนี้แล้วนะครับยังไงก็ฝากทุกท่านนะครับ ร่วมกันกดไลค์กดแชร์นะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับทักทายกับทุกท่านนะครับ คุณซีกิฟนะฮะแล้วก็คุณ อ่าคุณโดนะครับเพื่อนโดนะครับวันนี้โดไปเตะบอลหรือเปล่าวันนี้ผมจะไปเตะบอลทัศนาสองทุ่มสนามใหญ่นะครับ โดนี่ก็เป็นเพื่อนตั้งแต่มัธยมนะครับเตะบอลเก่งมากนะครับ <coughs> เอาละฮะเรามาเริ่มพยากรณ์ดวงนะครับเริ่มต้นด้วยคนวันอาทิตย์นะครับผมก็จะใช้ศาสตร์ของไพ่ยิปซีนะครับ ครั้งนี้จะทายแบบละเอียดเลยนะฮะผมจะทำนายด้วยการใช้ไพ่สิบใบนะครับ เป็นไพ่ทาโร่นะครับตอนนี้เราหยิบได้สามใบสี่ใบนะครับ ห้าใบหกใบเจ็ดใบ แปดใบเก้าใบ สิบใบนะครับแต่เรามาลุ้นกันสิว่า ดูคนวันอาทิตย์เป็นแบบไหนนะครับ นะฮะคนวันอาทิตย์ได้ไพ่ อ่าสี่ถ้วยนะครับ ได้ไพ่ อ่า ห้าสี่ดาบนะครับไพ่หนึ่งเหรียญไพ่ สิบดาบ ไพ่อู้ ห้าดาบนะครับเดี๋ยวผมเรียงไพ่ก่อนนะฮะ นี่ครับไพ่นะครับ คนวันอาทิตย์นะครับในสัปดาห์ที่จะถึงนี้นะครับเริ่มต้นการพยากรณ์ด้วยเรื่องของการเงินครับสัปดาห์นี้จะเป็นสัปดาห์แห่งการปวดหัวในเรื่องของการเงินการทองครับท่านเองเนี่ยมีเกณฑ์เสียเงินนะครับ กับการซ่อมรถ เสียเงินกับบริวารเป็นดวงเสียทรัพย์นะครับชาววันอาทิตย์ชาววันอาทิตย์ฟังอยู่นะครับระมัดระวังเรื่องรายจ่ายเอาไว้ด้วยนะครับ รายจ่ายเนี่ยมีปัญหานะครับท่านจะเจอคนในครอบครัวนะครับคนที่รู้จักเป็นญาติกันเนี่ยมาขอยืมเงินและเกิดปัญหา นะครับมีเพื่อนเพื่อนก็จะหักหลังนะครับใครที่ทำธุรกิจกับคนรู้จักคนใกล้ตัวเนี่ยจะต้องระมัดระวังเอาไว้เลยนะฮะชาววันอาทิตย์ ก็เป็นดวงที่จะต้องระวังนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการทำธุรกิจการเงินนะฮะใครที่ ทำงานเกี่ยวกับด้านตัวเลขระวังจะผิดพลาดนะครับ ในส่วนของการงานครับคุณได้ไพ่สามเหรียญนะฮะ นะครับมีไพ่สามเหรียญนะครับแล้วก็ ในตำแหน่งอื่นด้านอื่นนะครับมีไพ่ Emperor นะครับไพ่ Knight of Swords นะครับ แล้วก็ไพ่ The Fool นั่นหมายความว่างานของคุณเนี่ยครับในสัปดาห์ที่จะถึงเนี่ยนะครับจะมีการติดต่อพบปะพูดคุยมีตติ้งนะครับเจรจาต่อรองกัน นะครับถ้าเกิดท่านตั้งใจดีๆนะครับแล้วก็มีที่ปรึกษาดีๆเนี่ยการงานของชาววันอาทิตย์นะครับก็จะประสบความสำเร็จดี นะฮะ ส่วนเรื่องความรักครับคนโสดนะครับมีเกณฑ์เจอคนต่างชาติต่างวัยนะครับเป็นคนที่มีฐานะค่อนข้างดี ก็ถือว่าเป็นข่าวดีครับสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์คนโสดนะครับคนมีคู่นะฮะคนมีคู่เนี่ยจะต้องระมัดระวังนะครับในเรื่องของ ปากเสียงเรื่องอารมณ์นะครับคนมีคู่ก็ความรักก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับแต่จะมีเรื่องให้ระหองระแหงแคลงใจกันบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับส่วนปัญหาเรื่องอื่นๆมีไหม ก็ต้องบอกว่าเป็นดวงที่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับชาววันอาทิตย์ใครเจ็บป่วยป่วยไข้สัปดาห์นี้จะกลับมาแข็งแรงสมบูรณ์นะครับมีเรื่องเดียวที่น่ากังวลนั่นคือเรื่องการเงินการติดต่อการทำธุรกิจนะครับแล้วก็สัปดาห์นี้ ท่านจะต้องระมัดระวังเรื่องของการใช้รถใช้ถนนด้วยนะครับเพราะมีเกณฑ์ที่จะเสียทรัพย์จากรถ จากยานพาหนะนะครับและนี่คือดวงคนที่เกิดวันอาทิตย์นะครับ ทำนายมันแบบ ละเอียดเลยถึงพริกถึงขิงกันเลยนะครับต่อไปครับเป็นคนที่เกิดในวันจันทร์นะครับ ชาววันจันทร์อยู่ไหม ใครเกิดวันจันทร์บ้างนะครับ เตรียมตัวกันเลยนะครับ วันอาทิตย์ผ่านไปแล้วนะ วันอาทิตย์เนี่ยต้องระมัดระวังในเรื่องของการเงินเลยนะครับ ชาววันอาทิตย์อยู่ไหมครับ ยังไงชาววันอื่นกดหัวใจให้คนวันอาทิตย์ด้วยครับ เป็นดวงที่เสียทรัพย์นะครับ คนวันอาทิตย์จะต้องระมัดระวังเรื่องของการทำธุรกิจนะครับ เอาละฮะ มาต่อกันที่วันจันทร์นะครับ วันเสาร์นะครับ วันเสาร์รอสักครู่นะครับ ได้ทุกวันแน่นอนนะครับอ่ะวันจันทร์นะครับ สัปดาห์หน้าเนี่ยค่อนข้างที่จะ เอ่อแหมความรักค่อนข้างที่จะมารุมมาตุ้มในสัปดาห์ที่จะถึงนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะหนักไปทางความรักนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่า ตัวเรา นะครับ ตัวเราเองนั่นแหละ แล้วก็ค่อนข้างที่จะกังวลเกี่ยวกับเรื่องความรักเลยนะครับ ชาววันจันทร์นะครับ มีปัญหาหนึ่งเรื่องนะครับ นั่นคือเรื่องของสุขภาพนะครับ คนวันจันทร์เนี่ยจะต้องระมัดระวังเรื่องของสุขภาพร่างกายนะครับ ด้วยอิทธิพลของไพ่เฮงเกนแมนครับ บ่งบอกว่าชาววันจันทร์จะมีปัญหาเรื่องของการกินการย่อยระบบช่องท้องนะครับ รวมถึง ระมัดระวังคนคอยใส่ร้าย คนคอยอิจฉาริษยานะครับ มันจะเป็นเรื่องเป็นราวกันต้องระมัดระวังด้วยนะครับ ในด้านการเงินครับ เนื่องจาก คนวันจันทร์ได้ไพ่ Queen of Cup นะครับ ได้ราชินีถือถ้วยก็การเงินก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ ดีครับ ไม่น่ากังวลนะครับ ในเรื่องของการงานนะครับ ชาววันจันทร์ได้ไพ่สามถ้วยนะครับ แล้วก็มันสอดคล้องกับการเงินด้วยครับ เพราะฉะนั้นครับชาววันจันทร์มันมีเกณฑ์ที่จะได้เงินได้รับการช่วยเหลือนะครับ ใครที่ทำงานเสริม ใครที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของแฟชั่น เสริมสวยการดูแลสกินแคร์ จะได้รับข่าวดีนะครับ ชาววันจันทร์ดีทุกเรื่องนะครับ ความรัก ความรักเนี่ยจะต้องระมัดระวังนะครับ ระมัดระวังเรื่องอะไรบ้าง นี่เลยครับ ต้องระวังในเรื่องของการหึงหวงกันนะครับ คนโสดจะได้รับข่าวดีครับ โดยเฉพาะท่านสุภาพสตรีครับ มีเกณฑ์ที่จะเจอคนที่ถูกอกถูกใจนะครับ เป็นคนที่มีหลักมีฐานนะครับ อันนี้ถือว่าดีครับ แล้วก็คนมีคู่ ความรักค่อนข้างที่จะสมบูรณ์ครับ มีความสุขแฮปปี้ดีครับ ชาววันจันทร์ข่าวดีครับ มีเรื่องเดียวที่จะต้องระมัดระวังนั่นคือเรื่องของอริศัตรูครับ แล้วก็เรื่องของสุขภาพนะครับ นอกนั้นมีอะไรน่ากังวลไหมชาววันจันทร์เดินทางใกล้ไกลก็ปลอดภัยดีนะครับ ก็จะมีในเรื่องของ บริวารครับที่อาจจะนำปัญหานำเรื่อง เขาเรียกว่าเรื่องหยุมหยิมยุมหยิมนะครับ คิดเยอะแล้วมาปรึกษาเรามันทำให้เราแบบน่าหงุดหงิดน่ารำคาญนะครับ แต่ภาพแล้วชาววันจันทร์ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีครับระมัดระวังแค่สุขภาพร่างกายนะครับ เอานะฮะเรามาต่อกับสำหรับคนที่เกิดวันอังคารนะครับ ชาววันอังคารนะครับมาลุ้นกันเลย ขอให้เพื่อนๆครับกดหัวใจให้กับชาววันจันทร์ด้วยนะครับในส่วนของเรื่องของสุขภาพร่างกายที่ดูแล้วน่ากังวลนะครับดูแล้วน่ากังวลเลยนะครับ วันจันทร์จะต้องระมัดระวังเรื่องช่องท้องนะ นะครับเรื่องของกรดกระเพาะกรดไหลย้อนการกินการย่อยนะครับ นะปวดประจำเดือนอะไรต่างๆนะครับก็จะต้องระมัดระวังนะครับ เอาละฮะคนวันอังคารคนวันอังคารในสัปดาห์นี้ครับถือว่ามีความสุขดีครับ นะฮะค่อนข้างที่จะดีเลยครับการต่างๆก็มีปัญหาบ้างครับเดี๋ยวเรามาดูภาพรวมของคนวันอังคารก่อนสัปดาห์นี้ถือว่าเป็นสัปดาห์ที่ดีอีกหนึ่งสัปดาห์ครับของชาววันอังคารแต่มีเรื่องที่น่ากังวลอยู่ สองสาม เรื่องนะครับ เรื่องแรกครับคือเรื่องของการเงินครับที่มีดูเหมือนกับว่าจะมีรายจ่ายนะครับจะมีคนเข้ามาหยิบยืมขอความช่วยเหลือนะครับชาววันจันทร์จะต้องระมัดระวังเพื่อนมายืมเงินนะครับด้วยอิทธิพลของไพ่ห้าเหรียญนะครับ และใกล้อยู่ในตำแหน่งของตัวเองนะครับหมายถึงเพื่อนหรือคนรู้จักครับจะมีการเข้ามาหยิบยืมเงินนะครับถามว่าคือยืมแล้วได้คืนไหมก็ต้องบอกว่าไม่ได้คืนนะครับ ในส่วนของเรื่องสุขภาพร่างกายนะครับถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีและมาระวังไม่สบายนะครับในเช่นป่วยไข้เป็นหวัดเล็กๆน้อยๆนะครับ ใครที่มีลูกนะครับชาววันอังคารต้องระมัดระวังสุขภาพของลูกด้วยนะครับ เรื่องงานเนี่ยนะครับคนที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของน้ำนะครับการเดินทางเกี่ยวกับ โลจิสติกนะครับทางเรือเนี่ยถือว่าดีนะครับพาณิชย์นาวี งานเกี่ยวกับเรื่องน้ำถือว่าดีครับแต่เป็นงานด้านอื่นๆเนี่ยจะเกิดปัญหาเกิดความเครียดเกิดความกังวลนะครับแล้วก็มีเรื่องให้ต้องวิตกกังวลครับใครที่อยากจะเปลี่ยนงานในสัปดาห์นี้ยังไม่มีข่าวดีนะครับชาววันอังคาร ก็ระมัดระวังในเรื่องของการเงินนะครับชาววันอังคารนะครับโดยเฉพาะคนที่มีเพื่อนนะครับก็ระมัดระวังเรื่องของการหยิบยืมนะครับ การให้ยืมเงินเสมือนกับการเล่นการพนันนะครับจำเอาไว้นะครับเราไม่มีทางรู้เลยว่าเราจะได้มันคืนไหมนะครับ ยังไงเพื่อนๆครับกดหัวใจให้กับชาววันอังคารด้วยครับการเงินค่อนข้างที่จะตึงๆเลยทีเดียวนะครับแล้วก็เป็นดวงที่เหมือนกับจะใจอ่อนนะครับใจอ่อนเจอคนพูดดีและอาจจะหยิบยืมเงินนะครับฟังคำผมไว้ครับ ใจแข็งบ้างปฏิเสธเป็นบ้างครับเซโนบ้างนะครับแล้วท่านจะมีความสุขนะครับมิฉะนั้นแล้วท่านเองอาจจะโดนหยิบยืมยืมเงินนะครับถึงขั้น ไม่ได้คืนแล้วเราก็จะเป็นทุกข์เป็นเครียดเองนะครับ อันนี้ก็กดหัวใจให้กับชาววันอังคารด้วยนะครับ ต่อไปครับเป็นคนที่เกิดวันพุธกลางวันนะครับ นะครับพุธกลางวันครับอยู่ไหมครับยังไงก็ขอไลค์ของหัวใจกันนิดนึงนะครับหรือว่าใครมีคนรู้จักพุธกลางวันครับกดแชร์คลิปนี้หรือแท็กหาเพื่อนเราก็ได้ครับเขาจะได้ดูดวงแล้วก็เป็น guideline ชีวิตครับเขาจะได้ไม่ ไม่เจอเรื่องร้ายๆนะครับจะได้วางแผนชีวิตได้อย่างถูกต้องนะครับ พุธกลางวันครับ แม่ดวงชะตาราศีนะครับถือว่าดีเลยนะครับสำหรับ ต้นปีสัปดาห์นี้นะครับ แต่นะครับ ก็ยังมีปัญหาอยู่ดีครับ คนวันพุธกลางวันจะมีปัญหาอะไรบ้างนะครับ จะเป็นในเรื่องของ อริศัตรูนะครับแล้วก็จะเจอปัญหาในที่ทำงานนะครับอ่ะชาววันพุธครับท่านจะเจอปัญหานะครับเจอปัญหาเจอความขัดแย้งนะครับโดนตำหนินะครับเจอคนกลั่นแกล้ง ในที่ทำงานนะครับเขาเรียกว่ามีปัญหากับคนนะครับไม่ใช่ปัญหากับงานนะปัญหากับเพื่อนร่วมงานเพราะฉะนั้นครับชาววันพุธจะต้องระมัดระวังวางตัววางใจใจเย็นๆอย่าใจร้อน เรื่องคนเนี่ยเป็นปัญหาค่อนข้างใหญ่ครับ สำหรับใครหลายคนเพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องวางตัวให้ดีครับแล้วท่านเองเนี่ยอาจจะโดนตำหนิ นะครับโดนตำหนิ จากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องระมัดระวังในเรื่องของการทำงานครับแต่ภาพรวมครับสุขภาพค่อนข้างดีครับจะมีความกังวลเกี่ยวกับเรื่องของการใช้จ่ายในเรื่องเงินครับ สัปดาห์นี้นะครับสัปดาห์ที่จะถึงเนี้ยชาววันพุธเนี่ยจะมีรายจ่ายเยอะครับจะมีรายจ่ายเยอะ เนื่องจากตัวเองเนี่ยอยากจะได้นั่นได้นี่ครับแล้วทำให้เราเนี่ยต้องออกไปช้อปปิ้งรูดปื๊ดรูดปื๊ดนะครับก็ระมัดระวังหนี้สินในภายหลังแล้วกันนะครับเรื่องอื่นๆครับความรักถามว่าดีไหมความรักช่วงนี้ค่อนข้างที่จะเหมือนต่างคนต่างอยู่ครับค่อนข้างเงียบเหงากันเลยทีเดียวครับ นะเหมือนต่างคนต่างอยู่นะครับ ไม่ค่อยได้ดูแลเอาใจใส่กันนะครับคนโสดชาววันพุธยังไม่มีเกณฑ์สละโสดนะครับยังโสดต่อไปนะครับ คนมีคู่ก็ระมัดระวังเรื่องความเหินห่างนะครับไม่ค่อยดูแลเอาใจใส่กันนะครับแต่ภาพรวมแล้วก็ถือว่ามีความสุขดีครับเรามาระวังเรื่องการงานเรามาระวังเรื่องของผู้ผู้ร่วมงานเท่านั้นเองครับและนี่คือดวงรายสัปดาห์ครับของชาววันพุธกลางวันนะครับ ต่อไปครับเป็นคนที่เกิดวันพฤหัสบดีนะครับ พฤหัสบดีเตรียมตัวเลยนะครับยังไงเพื่อนๆครับกดให้กำลังใจคนที่เกิดวันพุธกลางวันด้วยครับ นะให้กำลังใจกันนิดนึงนะครับคนที่เกิดวันพุธกลางวันนะครับค่อนข้างที่จะมีปัญหากับผู้ร่วมงานเลยนะครับยังไงก็ฝากแชร์คลิปนี้หน่อยนะครับเป็นแผนที่ชีวิตครับหรือว่าแท็กเพื่อนคนที่รู้สึกว่าเฮ้ยชีวิตช่วงนี้เขาไม่โอเคอ่ะเราก็แท็กแท็กเพื่อนให้มาดูชีวิต นะฮะเอามาเช็คชีวิตกันนิดนึงนะครับ ทักทายทุกท่านนะครับที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับแล้วก็กำลังรับชมอ่า Facebook Live ครับจาก fanpage อาจารย์โจนะครับเพจดูดวงฮวงจุ้ยและก็เบอร์มงคลนะครับใครที่อยากจะเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ครับก็ติดต่อหลังไมค์เข้ามาได้นะครับ inbox เข้ามาหรือ add ไลน์เข้ามาได้ครับขอบคุณทุกท่านครับวันนี้อาจารย์โจมีคิวเปลี่ยนชื่อนะครับหลายท่านเลยนะครับแล้วก็มีคิวตรวจดวงนะครับตอนนี้อาจารย์โจอยากจะให้ทุกท่านได้ตรวจดวงครับก็เลยทำโปรโมชั่นครับห้าร้อยห้าสิบห้าบาทครับถามได้ทุกเรื่องครับแบบแม่นยำชัดเจนนะครับใครดูดวงไปแล้วแก้ปัญหาไม่ได้นะครับกลับมาตำหนิกลับมาต่อว่าได้เลยครับทุกอย่างที่ผมบอกกับคุณครับชีวิตคุณจะดีขึ้นครับหากคุณนะครับตั้งใจนะครับตั้งใจนะครับใช้การดูดวงครั้งนี้นะครับเปลี่ยนแปลงชีวิตนะครับและชีวิตคุณจะดีขึ้นนะฮะเอาละฮะมาต่อกับสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสนะครับ ชาวพฤหัสนะครับสัปดาห์นี้นะครับ ดูเหมือนกับว่าท่านเนี่ยกำลังจะมีปัญหาในเรื่องของครอบครัวนะครับคนใกล้ตัว คนในครอบครัวนะครับจะมีปัญหาเกิดปากเกิดเสียงกันครับใครที่อยู่แบบครอบครัวใหญ่ๆนะครับ ระวังจะมีปากเสียงนะครับ ในเรื่องของการเงินนะครับท่านจะได้รับโชคลาภนะครับชาวพฤหัสมีข่าวดีได้โชคลาภนะครับการงานค่อนข้างจะไปได้สวยเลยครับ ชาวพฤหัสงานในสัปดาห์นี้สัปดาห์ที่จะถึงนี้ค่อนข้างดีครับอาจจะเจอปัญหาเหน็ดเหนื่อยนะครับ โอ้โหงานอาจจะเยอะนะครับแต่งานนั้นนะฮะจะทำให้ท่านได้เงินและมีโอกาสรับจ็อบได้เงินพิเศษมีโชคมีลาภนะครับเพราะฉะนั้นชาวพฤหัสการเงินการงานถือว่า ดีเยี่ยมครับ แต่สิ่งหนึ่งที่จะต้องระมัดระวังนั่นคือเรื่องของความรักและความสัมพันธ์ครับชาวพฤหัส คนที่โสดอยู่ยังไม่มีเกณฑ์ที่จะสละโสดนะครับคนมีคู่มีเกณฑ์เหลือเกินครับที่จะเกิดปากเสียงเกิดการขัดแย้งเกิดการทะเลาะ ยังไงก็ต้องระมัดระวังเรื่องคำพูดคำจาเอาไว้ด้วยนะครับชาววันพฤหัสบดี ค่อนข้างดีครับชีวิตนะฮะสุขภาพร่างกายมีอะไรน่ากังวลไหมนะครับก็มีป่วยไข้เจ็บป่วยไม่สบายเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองครับ ปัญหาหลักๆก็คือเรื่องครอบครัวนะครับมีเกณฑ์ที่จะทะเลาะขัดใจกันไม่สบายใจอึดอัดนะครับยังไงก็เป็นเป็นกำลังใจให้กับชาวพฤหัสบดีครับยังไงเพื่อนๆครับกดหัวใจเป็นกำลังใจให้กับชาวพฤหัสด้วยนะครับ ผ่านไปแล้วครับสี่วันนะครับเรายังเหลือกันอีกสี่วันนะครับนั่นคือคนที่เกิดวันศุกร์ เสาร์นะครับแล้วก็พุธกลางคืนนะครับ อ่ะผ่านกันไป ครับห้าวันแล้วครับห้าวันแล้วครับ ทักทายทุกท่านนะครับแล้วก็ต้อนรับท่านเข้ามานะครับยังไงก็ ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามกดหัวใจกดไลค์นะครับส่งคำถามเข้ามานะครับยังไงผมก็เต็มที่นะครับใครอยากจะถามดวงชะตาครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กเรื่องใหญ่นะครับ ส่งข้อความเข้ามาครับทาง Facebook Live ครับเดี๋ยวผมจะตอบคำถามให้นะครับก่อนที่เราจะไปดูดวงในวันศุกร์เสาร์แล้วพุธกลางคืนครับผมขออนุญาตทักทายนะครับแล้วก็ขอเก็บข้อความกันนิดนึงนะครับ คุณมะมิวนะครับมะมิวไม่ทราบว่าอยู่หรือเปล่านะครับถ้าอยู่ส่งข้อความทักทายกันนิดนึงครับเกิดวันอาทิตย์ค่ะสอบถามเรื่องการงานค่ะทำไมทำอะไรมันติดติดขัดขัดทำให้งานล่าช้าหรือมีปัญหาตลอดเอ่อเป็นเพราะว่าคุณมะมิวครับเป็นคนที่ไม่ค่อยมีสตินะครับ เป็นคนที่มีสมาธิค่อนข้างที่จะสั้นนะครับแนะนำให้สวดมนต์แล้วก็นั่งสมาธินะครับ ดวงตอนนี้มันมีเรื่องให้คิดวุ่นวายเยอะแยะมากมายเลยครับน้องมะมิว เอ่อวันอังคารการงานทายไปแล้วนะครับวันเสาร์วันเสาร์เดี๋ยวได้รับคำพยากรณ์แน่นอนครับเกิดวันเสาร์ปีวอกปีนี้เบญจเพสจะมีอะไรไหมนะครับคุณซีกิฟนะครับตั้งใจฟังคำทำนายนะครับ คุณจะได้รับข่าวดีประสบความสำเร็จนะครับในช่วงเบญจเพสนี้ยังไงก็ขอให้ โชคดีมีแต่ความร่ำรวยนะครับคุณซีกิฟวันอังคารค่ะอาจารย์ช่วงนี้อาการแปลกๆยังไงไม่รู้ค่ะบอกไม่ถูกยังไงก็ติดต่อ inbox เข้ามาแล้วกันนะครับตอนนี้เรามีโปรโมชั่นนะครับดูดวงห้าร้อยห้าสิบห้าบาทครึ่งราคาถูกมากๆครับ เอ่อวันจันทร์โสดค่ะคนโสดวันจันทร์ทายแล้วนะครับน้องแนตตี้ กดไลค์กดแชร์แล้วนะครับขอบคุณนะครับวันศุกร์การเงินเดี๋ยวได้รับคำทำนายแน่นอนครับสวัสดีค่ะอาจารย์โจวันจันทร์ของที่หายจะได้คืนไหม และนานไหมนะครับคุณ นภัสสรนะครับ นภัสสรนี่แนะนำให้มาเช็คดวงส่วนตัวสักนิดนึงจะดีมากเลยนะครับ จะมีความสุขมากของหายนะครับนี่เลยครับ คุณจะเจอของหายนะครับถามว่านานไหมระยะเวลาไม่เกินหนึ่งเดือนนะครับลองเข้าไปดูในที่ทำงานนะครับ สถานที่ทำงานโต๊ะทำงาน มันอยู่ในละแวกนั้นนะครับคุณนภัสสรนะครับ กดไลค์กดแชร์แล้วนะครับเอาขอบคุณมากนะครับพฤหัสตรงค่ะวันพุธกลางคืนครับวันพุธกลางคืนเตรียมตัวรอเลยเลยนะครับ เกิดวันศุกร์ค่ะจะเจอเนื้อคู่ไหมนะครับอ่าเดี๋ยวผมดูดวงแบบเจาะเรื่องส่วนตัวนะครับหนึ่งใบนะครับ เนื้อคู่ไหมล่ะ เป็นดวงที่ไม่มีเนื้อคู่นะครับ ต้องมาปรับดวงเช็คดวงกันนะครับคุณสา เอ่อเชียงสานะครับดวงมีเนื้อคู่ไหมก็ต้องบอกว่า จะได้เจอคนที่ไม่ค่อยดีอะนะครับ ถ้าเป็นคู่เขาเรียกว่าคู่เวรคู่กรรมนะครับคุณสามีวิบากกรรมในเรื่องของความรักนะครับเอาละฮะเรามาต่อกับคนที่เกิดวันศุกร์นะครับ เอาล่ะมาต่อครับ เดี๋ยวข้อความมาเก็บกันต่อในช่วงท้ายนะครับ ขอน้ำหน่อยนะคะ
น้ำ
จ้า ขอน้ำหน่อยนะคะ หายใจไม่ค่อยออก เดี๋ยววันศุกร์นะครับ เรามาต่อกันเลยนะฮะ
อย่าพ่นนะ อย่าพ่นใน
นี่กระเป๋า
ล้วงพ่นสิ
บังเอิญผมนั่งอยู่ตรงแอร์และแอร์มันเป่า
ปิดแอร์ไหม
นะครับ ก็ทำให้ หายใจไม่ค่อยออกนะครับ ผมเป็นภูมิแพ้
ปิดแอร์ไหม
เอ่อ
เปิดพัดลมเอาเนาะ
เออเปิดพัดลมดีกว่านะแอร์ปิดแอร์ เอาละฮะ มาต่อครับ คนที่เกิดวันศุกร์นะครับ ก็เป็นการทำนายดวงแบบสดๆเลยนะครับ แล้วก็ผมก็อยู่ในห้องนอนนะครับ บางทีก็ไปนั่งข้างล่างบ้างนะครับ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเกิดมาไลฟ์เนี่ยผมจะชอบอยู่ในห้องนอนนะครับ ยกเว้นจะมีคนมาดูดวงเนี่ยก็จะลงไปที่ที่ที่ออฟฟิศนะครับ ก็จะมีเสียงพ่อปู่นะครับ แต่ผมชอบบรรยากาศแบบห้องนอนอ่ะ เพราะบรรยากาศห้องนอนผมมันบรรยากาศดีอะครับ เอาละฮะ คนที่เกิดวันศุกร์นะครับ สัปดาห์นี้ค่อนข้างที่จะ ค่อนข้างที่จะกังวลเลยครับ มีทั้งเรื่องเครียดนะครับ เรื่องกังวล กังวลเรื่องอะไรบ้าง หนึ่งเรื่องเงินนะครับ สองในเรื่องของครอบครัวนะครับ แล้วก็กังวลเกี่ยวกับเรื่องของ เอ่อ อุปสรรคต่างๆด้วยนะครับ มีเรื่องกังวลค่อนข้างเยอะครับ เอาเรื่องแรกครับ